กราบสวัสดีเอ่อ ทุกคนที่น่าเคารพด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับฉัน เอ่อ แจ็คจังนะคะโห fucking โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านกันด้วยนะครับเรื่องผมกับพบกับผมแจ็คมาปัจจัยการนะวันนี้เราอยู่ที่มีเอาอยู่ที่มีวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า King Legacy นะครับผมเป็น map แนว One Piece นะครับผมวันนี้ซึ่งผมจะมาสอนวิธีการฟาร์มเงินเอ่อทั้ง ห้า วิธีนะครับก็จะเป็นวิธีอะไรบ้างก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะฮะก็ก่อนที่จะไปดูนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะฮะตอนนี้ก็จะ สามพัน subscribe แล้วนะครับคนดูฝากด้วยนะครับคนดูเดี๋ยววันนี้เออเดี๋ยวแจ็คโซไซจังนะฮะจะพาไปทัวร์ชมนะฮะพาไปอ่า พาไปชมวิธีหาเงินนะ ดิ fuck กูแช่ไปเทกูคุยกูกูคุยกูไม่ได้ชินกับเสียงอะไรแบบนี้เลยเว้ยโอเคเรามาดูวิธีแรกเลยนะครับวิธีแรกนะครับสำหรับคนที่เวลน้อยๆตามที่อย่างเช่นคนที่เพิ่งคนที่เพิ่งเล่นเกมนี้ครั้งแรกนะก็วิธีแรกจะเป็นการฟาร์มเวลตามปกตินะครับก็จะเป็นต่างการฟาร์มเวลนะฮะถามว่าฟาร์มเวลที่แรกฟาร์มที่ไหนก็คือฟาร์มที่เกาะแรกเลยนะฮะซึ่ง เอ่อ ตังค์ที่ได้มาถามว่าเยอะมากไหมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็ไม่ได้เยอะพอที่จะสามารถสุ่มผลปีศาจหรือว่าที่ไม่ได้จะเอ่อเอ่อเก็บตังค์เยอะขนาดนั้นได้ก็ ก็ได้เป็นตังค์ตามค่ามาตรฐานที่ผู้เล่นใหม่ควรจะมีนะโอเคอย่างที่สองนะคือการลงดันให้การลงดันให้จะได้ตังค์อยู่ที่หนึ่งล้านนะแล้วก็จะได้เพชรมาอยู่ที่ห้ามณีฮะหรือสิบเอ็ดมณีนั่นเองนะครับมากสุดที่ผมเคยได้สิบเอ็ดมณีนั่นเองโอเคซึ่งการลงดันสามสามารถลงคนเดียวได้ไหมก็ลงได้ครับแต่ผมไม่แนะนำในการลงคนเดียวสำหรับเออพวกที่เลเวลน้อยๆแบบพวกที่เลเวลห้าร้อยขึ้นไปนะก็ พวกที่เลเวลห้าร้อยก็ไม่สมควรลงนะแต่พวกเลเวลหนึ่งพันขึ้นไปก็ลงได้นะครับก็เป็นแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรอย่างอย่างต่ำก็คือหนึ่งชั่วโมงสำหรับคนที่เวลน้อยๆฮะโอเคส่วนผมนะผมก็จะใช้วิธีการ stream นะก็คือการเปิด stream นะว่าให้ผู้เล่นเข้ามาร่วมสนุกนั่นเองนะครับคือการให้ผู้เล่นนะฮะก็เข้ามาเล่นด้วยนะก็แบบให้ให้แบบให้แบบยังไงให้แบบเจโซซี่นะแบบเปิดลิงก์เซิร์ฟ วี ไอ พี แล้วก็แบบ ให้น้องๆ เอฟ ซี ทำการเข้ามาอืม ก็ไม่อยากจะมูแล้วเสียงกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยก็ทำการให้น้องๆเขาเข้ามาร่วมสนุกกันนะฮะก็ถามว่าเป็นการโอ้ย ถามว่าเป็นอะไรที่ดีไหมก็ถามว่าดีดีไหมก็ตอบได้เลยว่าตรงนี้ว่าดีมากมากดีมากๆเลยนะครับเพราะว่า เป็นการที่น้องๆจะได้ช่วยเราแบกดันแล้วเราก็ทำการช่วยน้องๆแบกดันแล้วก็ถึงว่าดีทั้งสองฝ่ายนะแต่ถ้าเกิดว่าเราลงคนเดียวเพชรที่เราได้จะได้เยอะกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราลง เออกันประมาณหกคนมณีก็จะได้ห้า ห้ามณีครับหรือว่าใครโชคดีก็อาจจะได้ประมาณหกหรือเจ็ดมณีนั่นเองนะครับโอเคอย่างต่อไปที่เราควรจะทำเลยนะครับอันนี้เป็นเลเวลคนที่เลเวลมากๆนะครับสำหรับคนที่ไปโลกใหม่นะฮะคือการตีเจ้าทะเลนั่นเองนะครับผมตีการตีเจ้าทะเลถามว่าตียังไงนะครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมพาไปนั่นเองนะครับโอเคแล้วสักครู่นะ โอเคก่อนที่เราจะไปนะการที่เราจะไปตีเจ้าทะเลได้ฮะอย่างแรกเลยคือเราจะต้องไปโลกใหม่ได้นะฮะส่วนการที่จะไปโลกใหม่ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปสอนคลิปหน้านั่นเองนะฮะโอเคโอเคขออนุญาตไปโลกใหม่เลยละกัน โอเคตอนนี้ผมก็ทำการย้ายเซิร์ฟมาหาเซิร์ฟที่มีเจ้าทะเลฮะโอเคเราจะจะไปทำการตีมันกันเลยนะฮะโอเคผมไม่แน่ใจนะฮะว่าเจ้าทะเลตอนนี้อยู่ที่ไหนนะฮะโอเคขออนุญาตตามหาสักครู่นะครับผม โอเค <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้คือเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นครับโอเคผมขออนุญาตแทรกอีกวิธีหนึ่งวิธีการหาตังค์นะคือการตี raid boss นะครับผม raid boss คืออะไรคือบอสที่จะต้องเอ่อเกิดตามช่วงเวลามันนะฮะอย่างบอสที่เกิดตอนนี้ก็คือบอสของซามูไรนั่นเองครับทางด้านบอสโอเด้งก็จะได้ดังตังกับ เมนีมานีมานะครับก็ถามว่าเยอะมากไหมก็ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็เคยตีอยู่รอบสองรอบนะก็ได้ตังมาปะไม่ได้ตังมาประมาณหนึ่งล้านมั้งถ้าจำผมจำไม่ผิดนะแต่ก็ได้ gem มาประมาณห้า gem นะครับโอเค ซึ่ง <laughs> ตอนนี้เราต้องการตามหาเจ้าทะเลก่อนนะครับผมโอ้ยเดี๋ยวจะตายจะตาย ซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าทะเลอยู่ไหนนะฮะโอเคขออนุญาตไปตามหาแป๊บนึง โอเคตอนนี้ผมสิ้นหวังมากคือผมทำการย้ายเซิร์ฟหลายเซิร์ฟแต่ผมก็ไม่เจอเจ้าทะเลสักทีเลยฮะโอเคตอนนี้ผมก็ทำการ เอ่อตัดใจว่าไม่เจอเจ้าทะเลแน่ๆก็ โอเคผมขออนุญาตบอกวิธีต่อไปนะฮะวิธี วิธีการตีเจ้าทะเลก็คือวิธีการที่เราจะต้องไปหาเจ้าทะเลนะครับก็ตีเจ้าทะเลแล้วแล้วเราก็จะทำการได้มณีมาเป็นห้า ห้า gem นะฮะแล้วก็ได้ตังค์มาอีกประมาณ ห้าแสนถึงหนึ่งล้านแล้วก็ก็จะมีโอกาส drop ดาบสามดาบด้วยนะก็จะเป็นสามดาบทางด้านที่มีของ เอ่อของดาบของโอนเด้งโอเด้งนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าชื่อดาบนะผมก็จะเรียกว่าสามดาบไปกันนะฮะโอเคแต่วิธีต่อไปนะฮะเป็นวิธีการเติมเงินนะฮะเป็นวิธีของสายเติมนั่นเองนะฮะโอเคซึ่งผมขอย้ำไม่ใช้วิธีนี้แน่ๆฮะโอเคซึ่งวิธีของสายเติมฮะห้าสิบ Robux เท่ากับ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน เบลีนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux เท่ากับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเบลีนะฮะแล้วก็ สามร้อยสี่สิบเก้า Robux เท่ากับสองร้อย สองแสนสิบเบลีนะฮะแล้วก็สี่ร้อยเก้าสิบห้า Robux เท่ากับสามแสนสองหมื่นห้าพันนะฮะแล้วก็เก้าเก้าเก้า Robux เท่ากับเจ็ดแสนนั่นเองนะฮะซึ่ง ผมแนะนำนะฮะวิธีการลงดันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะฮะก็คือการหาตี้ลงดันแล้วก็ไปลงดันแล้วมันก็ได้ตังมาดีกว่านี้ก็จะได้ตังมาหนึ่งล้านเลยนะฮะก็เป็นวิธีที่ดีกว่ามากๆฮะโอเควิธีต่อไปฮะเป็นวิธีการฟาร์มบอสนั่นเองนะฟาร์มบอสนี่ฟาร์มยังไงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตโชว์ให้ดูเลยนะฮะ โอเคโอเควิธีการเอ่อฟาร์มบอสต่างเลเวลก็จะเป็นการที่เราจะต้องไปฟาร์มบอสต่างเลเวลนะตามชื่อมันแหละโอเคซึ่งบอสในที่นี้ผมจะทำการไปตีมอสเอ่อบอสพอลนะฮะบอสผลหมีนั่นเองผลพาวนั่นเองนะฮะโอเคขออนุญาตไปเกาะชับบอดี้แป๊บนึงนะฮะรอสักครู่นะฮะ โอเค ซึ่งเกาะชาบอดี้ก็จะเป็นเกาะที่ผม เอ่อ ที่จะฟาร์มประจำนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากฟาร์มที่อื่นก็ได้นะฮะ แต่จะต้องเป็นเดี๋ยวนะ เพิ่งสังเกตทำไมมังกร ทำไมมังกรมันแปลกๆวะเนี่ย ซึ่งเกาะชาบอดี้ก็จะเป็นเกาะประจำที่ผมฟาร์มนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากฟาร์มเกาะอื่นก็ตามใจนะก็อีกเกาะหนึ่งที่ผมแนะนำคือจะเป็นเกาะสายฟ้าเนี่ย เกาะที่มี God Enel อยู่นะฮะ โอเค ซึ่งวิธีฟาร์ม ฟาร์มยังไง โอเค ผมขออนุญาตโชว์เลยนะฮะ โอเค แต่ก่อนเวลาเราจะฟาร์มมันก็จะเป็นจุดตรง quest กับจุดบอสก็จะอยู่ใกล้กันนั่นเองนะฮะ โอเค วิธีฟาร์มฮะก็ทำการรับ quest นะก็ใช้ผลที่มันระยะไกลนิดนึงนะฮะ ก็ทำการฟึบ ฟึบฟึบฟึบโอ้โห ใช้ผลที่ระยะไกลนิดนึงนะฮะ ก็ทำการ ใช้ใช้ skill แบบเป็น combo เนี่ยนะ ก็ทำการ กลับมาทำการ รับ quest ใหม่อีกรอบก็จะได้ตังค์มา เออถามว่าเยอะไหมก็ แล้วแต่ quest ที่เราจะทำนะครับผมก็ อย่าง quest พอนี่ของผมก็จะเป็น ก็จะได้ตังค์มาประมาณ หกพันห้าร้อย นั่นนั่นไง ถ้าคนดูเห็นไหมผมใช้แค่สาม skill เองแค่ ใช้เอ็นมาเอ้ยไม่ใช่เอ็นมาดิโอเด้งแซดดากอนแซด แล้วก็ใช้รอนะฮะ แค่สาม skill ก็ตายแล้วนะฮะ โอเค ซึ่งวิธีนี้ก็ถามว่าดีไหมผมก็น่าจะดีแหละ เพราะว่าเป็นวิธีที่ผมใช้ประจำนะฮะ โอเค ขออนุญาตฟาร์มให้ถึง สองแสนห้าหมื่น ก่อนเดี๋ยวผมจะทำการผสมผลนะครับผมเราทุกคน โอเค ตอนนี้ตังค์ของผมอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ครับ ผมขออนุญาตทำการ reset ตัวละครนะฮะ โอเค แล้วก็ทำการสุ่มผลปิด คลิปนี้นะก็จะเป็นการปิดคลิปอย่างสมบูรณ์นั่นเองนะครับ โอเค ไปเลยผลแรกขอ Legendary เฮ้ยต้องมาต้องมากูได้แหละไม่ได้มาเป็นเดือนแล้ว คุณดูว่าได้ไหม โอ้โหได้เลยอย่างมันก็ได้เลยเหรอวะโอ้โห ถ้าได้เลยอย่างนี้มึงอย่ามาเลยดีกว่า โอเค โอเคครับสำหรับคนที่รักกันชอบกันนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดผมก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมไปละสวัสดีครับ